ผมก็จะตอบได้เลยว่าเอ้ยมันนิ่งมาก มันต่างจากรถเดิมเยอะๆ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาสำหรับการทำรถแบบนี้นะฮะ มันคือ แฮ่ๆสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Moto Ride Fun กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวกับเจ้า Aerox แต่งสไตล์ลงสนามนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้อาจจะจำกันได้ในคลิปแรกๆก็คือเจ้า Aerox ของผมเนี่ยแหละ แต่รอบนี้ก็แต่งในรูปแบบสไตล์ของสนามกันนะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากเดิมอย่างไร มีอะไรตกแต่งเพิ่มบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังกันดีกว่า ก็สำหรับในกรณีเจ้า Aerox ตัวนี้นะฮะ สิ่งที่แตกต่างจากเดิมเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์เงี้ย เดี๋ยวผมบอกให้คือมันเครื่องเดิมอะ <laughs> คือรถเดิมจริงๆแหละ แต่สิ่งที่ปรับเปลี่ยนขึ้นมาใหม่คือเกี่ยวกับเรื่องชามฮะ ชามแต่งนั่นเอง เจ้าตัวนี้จะเป็นชามแต่งของอู่ช่างเมดครับ แล้วก็เม็ดแต่งครับ ซึ่งมันจะทำให้อัตรารอบตรงช่วงต้นกับช่วงกลางของเจ้าตัวเนี้ยจะทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย อันนี้ก็คือส่วนของเครื่องยนต์ <laughs> พูดง่ายๆคือในตอนแข่งอ่ะมันไม่ใช่รูปแบบของโอเพนไง ก็จะใช้ในแบบรถของเดิมๆอ่ะ ซึ่งขนาดเนี้ยมันมันปรับแต่งได้ประมาณนี้แหละฮะ <laughs> แล้วก็ในส่วนทางด้านของช่วงหน้านะฮะสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะทำโช้คมาใหม่ฮะ คือเจ้าตัวนี้จะเปลี่ยนสปริงด้านในโช้คกับเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวน้ำมันในโช้คเนี่ย เราจะทำใหม่เพื่อที่จะทำให้รถอ่ะมันขี่ได้นิ่งขึ้น อันนี้ก็คือส่วนที่เราไม่สามารถมองเห็นของเจ้าตัวรถ Aerox ของผมนะ แต่ในส่วนที่เราสามารถมองเห็นได้นะฮะ เราลองมาไล่จากส่วนด้านบนเลยดีกว่า ก็คือในส่วนด้านบนที่เห็นได้นะ คือปลอกแฮนด์นั่นเอง ปลอกแฮนด์ของโดมิโนฮะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันมันหนึบจริงๆแหละ คือเวลาเราขี่ใช่ไหมแบบเอ้ย เวลาเราจับท่าอย่างเงี้ย โอ้ยมันจับง่ายมากเลย คือเราสามารถเล่นได้ค่อนข้างที่จะง่ายเลยฮะ เพราะว่ามันปลอกแฮนด์มันมั่นใจ ในช่วงตัวเรือนไมล์นี่ก็ยังเหมือนเดิมครับ เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลฮะ อัตราเฉลี่ยน้ำมันผมอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปด อ่ะ <laughs> คือแบบโอ้ยขี่เล่นน้อยมาก ส่วนใหญ่ซ้อมอย่างเดียว แล้วก็ส่วนในช่วงไฟหน้าก็ยังเหมือนเดิมฮะ มีการตกแต่งของสติกเกอร์นะฮะ Moto Ride Fun พี เอส พี เอ็น ห้าห้า ไทยโดมิโนฮะ จ่าฝูง เลสโซ หมูเจงฮะ ช่างเมดนี่ บ่งบอกถึงความแรง <laughs> ในช่วงของช่วงล่างนะฮะ ก็ยังเป็นระบบแบบดิสเบรกเหมือนเดิมฮะ ปั๊มเบรกเป็นตัวเดิม แต่เจ้าตัวนี้อาจจะต่างกันอยู่ตรงที่ว่ามันใช้ยางของ Pirelli Rosso Scooter ครับ ซึ่งผมคิดว่ายางเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นยางไซส์เดียวกับ X-Max ไง เวลาใส่กับเจ้าตัวเนี้ย โอ้ยมันเออจังว่า แต่สิ่งที่แรกมาคือ เอ้ยมันเกาะมากเลยครับสำหรับเจ้าตัว Rosso Scooter ซึ่งผมใส่หน้าหลังเลยคือด้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ก็คือของช่วงหน้านะฮะ ส่วนในช่วงของใต้เบาะก็เหมือนเดิมฮะ <laughs> ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ ปั๊บส่วนในตัวพวกหม้อน้ำท่อ เออ ท่อเราผ่าด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ได้ยินเสียงดูแล้วกัน ส่วนยางหลังก็เป็น Pirelli Rosso Scooter ฮะ ยาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ ไฟท้ายก็ยังเป็นแบบเดิมฮะ แอล อี ดี หน้าหลัง แล้วก็แบบฮาโลเจคือไฟเลี้ยว นอกจากนั้นฮะ เราได้เปลี่ยนโช้คด้วย ซึ่งโช้คตัวแรกที่ผมเปลี่ยนอาจจะเป็นโช้คของเอ่อตัว อาร์ ซี บี ฮะ แต่ตอนนี้เราได้มาใช้ของเอ่อ เอส พี เอ็น ฮะ เพราะว่าตอนแข่งเกิดมีปัญหาเรื่องโช้คนิดนึง เราเลยได้โช้คตัวนี้มาใช้แทน ก็ตอบเลยว่ามันราคาไม่แพงไง มันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย เนาะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือมันสามารถปรับได้ สาม จุดคือตัวเนี้ย ไอ้ตัว compression rebound แล้วก็ preload ฮะ ซึ่งมันก็ตอบโจทย์การใช้งานของเราในระดับที่เรียกว่าใช้ในสนามอ่ะ เดี๋ยวผมมารีวิวเรื่องโช้คกันอีกทีแล้วกันเนาะ โอเค <coughs> โอ้เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือผมจะมาถามเรื่องท่อกันฮะ ละท่อนี่ก็ผ่าร้านช่างเมธฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง คือทำสเต็ปเนี้ยไม่ต้องห่วงตำรวจไม่จับฮะ เสียงท่อไม่ดังเลย เดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่า อาจจะไม่ค่อยได้ยินฮะ แต่เดี๋ยวผมจะใกล้ๆ <laughs> เสียงก็ค่อนข้างที่จะเพราะเลยทีเดียวฮะ เพราะว่าสเต็ปนี้รถอ่ะมันจะไม่แบบ มันจะไม่ดังแบบต่อออกตรงไง แต่มันจะแบบว่ามันเหมือนกับมีเสียงทุ้มอยู่อะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่า เอ้ย มันมันสวยดีจริงๆนะ แล้วมันก็เพราะด้วย พูดง่ายๆว่าเสียงมันเพราะแหละฮะ ทรงมันก็ทรงเดิมแหละ มัน <laughs> มันก็ไม่ได้สวยขึ้น ส่วนไอ้ตรงช่วงแบบ ไอ้ตัวปิดไอ้ตัวนี้ก็จะลอยลวดนะฮะ ก็จะมีตรงน้ำมันเครื่อง เฟืองท้าย ตัวถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ระบบเบรกหน้าครับ นี่คือสิ่งที่รถผมแตกต่างกับ รถบ้านๆทั่วไป แล้วก็เวลาเราแข่งเราก็จะถอดไฟหน้า ไฟหน้ากับไฟหลังออก ตัดท้ายออก เวลาเราแข่งเราจะได้ให้รถเบาที่สุดฮะ แล้วก็สิ่งที่อาจจะแตกต่างจากรถเดิมสำหรับเจ้าตัว Aerox นะฮะ คือ ความรู้สึก เขาเรียกว่าความรู้สึกเวลาเราขี่มันแตกต่างจากรถเดิมอย่างไร มันอาจจะแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่า เอ้ย การขับขี่ในช่วงล่างเงี้ยมันมันดีหรือเปล่า มันนิ่งหรือเปล่า ผมก็จะตอบได้เลยว่า เอ้ย มันนิ่งมาก มันต่างจากรถเดิมเยอะๆ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาสำหรับการทำรถแบบนี้นะฮะ มันคือ ช่วงล่างที่โคตรแข็งกระด้างฮะ คือแบบมันแข็งกระด้างไม่พอยังมันขี่ยากด้วย คือแบบยากคือตอนเจอหลุมอย่างเงี้ยรถมันจะสะท้านหมดเลยฮะ แต่ถ้าหากเป็นพื้นเรียบๆโอ้ขี่ง่ายมาก เดี๋ยวผมลองขี่ให้ดูดีกว่า อ่ะ <laughs> พอเล่นเลยนะฮะ เนี่ยเวลาเราขี่ใช่ไหมโอ้มันง่ายจริงๆแหละ พื้นมันก็ขี่ดี รถมันแบบเวลาถ้าอย่างเช่นเราทำช่วงล่างมาใช่ไหมรถแบบมันจะนิ่งกิ๊บกิ๊บ และในกรณีอย่างเงี้ยเวลาเราเวลาเราเปิดคันเร่งปื๊ด รถมันก็ง่ายอ่ะ <laughs> ขนาดตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะตะไคร่น้ำ คือหนึ่งคือช่วงล่างอะดูดิมันสะบัดไปรถนิ่งกิ๊บเลยฮะ อันนี้คือข้อดีของ เวลาเราทำรถมาเลยนะดูดิพับปุ๊บง่ายปั๊บเปิดปั๊บปื๊ด ฟู่รถเดิมมันก็ทำได้แหละแต่เวลาอาการคันนี้มันออกน้อยกว่า ในความเร็วแบบต่ำๆเนี้ยไอ้เจ้าคันเนี้ยมันก็อาจจะแบบรถเดิมอาจจะพับได้เร็วกว่าด้วยซ้ำฮะ แต่ถ้าเป็นความเร็วสูงๆเงี้ยคันนี้ทำได้ดีกว่ามากๆฮะ ดูดิโอ้โหพลิบเร็วมากอะแล้วเวลาจุ่มเบรกใช่ไหม โอ้โหเบรกไม่ตันอะฟุบอ๋อสุดยอดฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้มันยกล้อได้ดีมากขึ้นเยอะเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องยกล้อกันอีกทีแล้วกันนะแต่สิ่งที่ผมบอกไว้แต่ต้นว่าเอ้ยเรื่องที่ว่าช่วงล่างเนี่ยมันจะมันจะไม่ดีถ้าหากเราเราไปขี่ทางแบบทางลุงลังหรือเรียกว่าพื้นมันไม่เสมอรถมันจะสะเทือนเนี่ยคือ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 แบบอื้อกว่ารถแบบรถเดิมๆแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอะปกติอะรถเดิมๆมันจะนุ่มๆไง คือทำไมมันถึงนุ่มวะผมคิดว่ามันถูกออกแบบมาให้แบบให้ใช้ในชีวิตประจำวันอะมันไม่จำเป็นต้องแข็งอะฮะ เดี๋ยวโอ้ย คือถ้ามันแข็งอย่างเงี้ย มันก็จะสะเทือนคนขี่เยอะพอสะเทือนคนขี่เยอะปุ๊บรถมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันขี่ยาก ซึ่งความเป็นจริงมันไอรถแข่งที่ผมในสนามเนี่ยมันก็สะเทือนเยอะนะถ้ามาในทางขรุขระ แล้วก็จะทำให้รถอะมันขายไม่ออกเพราะว่าเขาคิดว่ารถอะมันไม่ดีมันก็มันก็แล้วแต่บางทีมันก็แบบอาจจะแข็งแบบ ด้วยที่ว่าเอ้ยรถมันไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะทำให้เราพากันไปใหญ่ <laughs> ผมก็ได้บอกว่ารถแข่งมันจะดีเสมอไปฮะมันก็ถูกแตกต่างตามการใช้งานของแต่ละคน <laughs> หมุนรถกลับดีกว่า โอเค แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องยกล้อนะฮะมันยกล้อได้ดีมากๆเลยแหละคือเวลาเราขี่เงี้ยมันนิ่งมาก ฟูพับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่แล้วจังหวะตอนช่วงเรายกใช่ไหมมันยกง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ เฮ้ยมันนิ่งมากๆคือแบบเวลาเราขี่ใช่ไหมเวลาเราเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย มันจะทำให้รถอ่ะมันขี่ได้นิ่งขึ้นเยอะมากๆ คือแบบปื๊ดจู้ แต่เรื่องการขับขี่บนถนนอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ค่อยปรับค่านี้หรอกครับเพราะมันขี่ยาก ก็จะขี่ทำให้รถมันมันนุ่มขึ้นแล้วมันก็ขี่ง่ายขึ้น ทางมันโล่งมากเลย เดี๋ยวลองเล่นอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้โห แบบถ้าแบบว่าเราเปลี่ยนชามอะไรใช่ไหมแล้วเวลาเราแบบเล่นข้างเงี้ยมันสนุกมากเลย คือหมายถึงว่า ถ้าหากเราแบบ ทำชุดข้างมานิดนึงแล้วเวลาตอนเปิดอย่างเงี้ย <laughs> Aerox มันสามารถตอบโจทย์แบบคนขี่สนุกได้เลยฮะ สำหรับในกรณีตรงนี้มาขี่ก็เป็นขี่ในสถานที่ปิดนะฮะนี่ก็คือการรีวิวเบื้องต้นสำหรับรถที่ผมใช้ ในสนามแล้วก็ใช้สำหรับ บนถนน